สำหรับวันนี้ เบิ่งครับ เมรีเดียมครูซนะครับ เรือลำนี้ใหญ่มากนะครับ ทุกคน ขึ้นมาแล้วครับ อย่าลืมเช็คอินถ่ายรูปกันนะครับ เบิ่ง ใครก็อยากถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เทื่อหน้าจะได้กลับมาอีกครั้งนะครับ เบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง กำลังออกมาจากเรือนะครับ เรือดินเนอร์นะครับ ต่างชาติชอบมากนะครับพี่น้อง ธุรกิจเรือดินเนอร์ ทางนั้นก็หลั่งไหลนะครับพี่น้อง ทางห้างอะเต็มนะครับ ทางห้าง โอ้ ทางเข้าห้างแทบแตกเลยครับ โอ้ ครับพี่น้อง บ่มีที่ไหนอีกแล้วทำได้เท่าเมืองไทยนะครับ แบบนี้ ไม่น่าล่ะครับพี่น้อง ถึงครองแชมป์ไว้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับชาวต่างชาติหลั่งไหลนะครับ นี่คือนะครับ ชาวต่างชาตินี่
Step by step. I'm pretty sure
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel นะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งอยู่ที่นะครับพี่น้อง ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับ ที่ 24 มีนาคม 2567 นะครับพี่น้อง กะบ่าวกิแหล่งสิมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ขณะนี้นะครับ เรือเมลาเดียมนะครับ จอดเทียบท่า เพิ่นเที่ยวมาแล้วครับ ขณะนี้ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มครับพี่น้อง พูดผิดนะครับ ขออภัยครับ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครับ เยอะมากๆ ครับสำหรับวันนี้ เรือลำนี้ใหญ่มากนะครับ ทุกคน ขึ้นมาแล้วครับ อย่าลืมเช็คอินถ่ายรูปกันนะครับ เบิ่ง ใครก็อยากถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เทื่อหน้าจะได้กลับมาอีกครั้งนะครับ เพียบนะครับ สองฟากข้างเลยวันนี้ นี่คือครับพี่น้องเบิ่ง การต้อนรับขับส่งคนไทยถือว่าทำได้ดีมากๆ ครับ เบิ่ง ถนอมถ่อมตนนะครับ สมชื่อนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็มาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง เบิ่ง ถนอมถ่อม คือการให้เกียรติคนเนี่ยเป็นการที่ดีมากๆ นะครับพี่น้อง ไผก็อยากมานะครับ แบบนี้ เพราะว่าดูแลนักท่องเที่ยวดีเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ชาวต่างชาตินะครับ โอ้ ข้างบนก็ต้อนรับขับส่งนะครับพี่น้อง ก็ยังร่ำลานะครับ ข้างล่างก็ร่ำลา ขนาดขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง ยังม่วน สุดยอด นี่แหละครับพี่น้อง คนไทยจัดเต็มให้ทุกครั้งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกมืดๆ นะครับพี่น้อง มืดๆ ทางนั้นก็หลั่งไหลนะครับพี่น้อง ทางห้างอะ เต็มนะครับ ทางห้าง ชาวต่างชาติหลั่งไหลนะครับ นี่คือนะครับ ชาวต่างชาติหนีหนาวมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ แต่ว่าอยู่ยุโรปอยู่หยังเพิ่นสิหนาวครับ มนต์เสน่ห์นะครับ เบิ่งครับ ลำนั้นก็มีอีกครับพี่น้อง ท่าหนึ่ง ขานักท่องเที่ยวขึ้นเนี่ยนะครับพี่น้อง สิสังเกตว่าเร็วกว่าขาลงเรือนะครับ ลงแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ขึ้นแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ เมริเดียมครูซนะครับ สวยมากครับลำนี้ พนักงานบนเรือนะครับ ไปนำเรือนะครับ บ่ได้ลงนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง สำหรับเมลาเดียมครูซนะครับ ก็ยังสิมีอีกนะครับ เข้ามาอีกลำใหม่นะครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นลำใดนะครับ สำหรับหน้าห้างครับผม ยังบ่อยากกลับนะครับพี่น้อง 4 ทุ่มแล้วยังบ่อยากพากันกลับนะครับ ไผก็ยังมีความสุขนะครับ การมาเที่ยวครั้งนี้นะครับ นี่บ่าวกิแหล่งก็ขออนุญาตอัปเดตไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับ สำคัญนะครับพี่น้อง สามารถพูดคุยทักทายให้คำแนะนำมาได้นะครับ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ